คาเที่ยวละ10 บาทเท่านั้น เดินทางปลอดภัยต้องไปกับรถสองแถวของสหกรณ์การเดินรถกระทุ่มแบนจำกัด พี่น้องครับ ตอนนี้แดดร้อนนะแดดร้อนเนี่ยมันรวดเร็วขึ้นมาอีกแล้วตอนก่อนยังหนาวอยู่เลยพอมาวันนี้ชักจะร้อนขึ้นมาแล้ว เดินทางไปไหนเนี่ยนะไปกับรถเนี่ยฝุ่นละอองจะเข้าหน้าเข้าตาทำให้ตาแสบนะตาแสบแสบตา ถ้าหากต้องการจะซื้อแว่นตาขอแนะนำนะขอแนะนำพี่น้องไปซื้อแว่นตาจากร้านเสียเกตนะร้านเสียเกตอยู่ทางหน้าพระพุทธธรรมจักรปางปฐมเทศนากับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่ทางหน้าโรงเรียนตรงนั้นเป็นสินค้าดีราคาถูกนะแว่นตาดี นะ ใส่แล้วเข้ากับใบหน้าของท่านต้องไปซื้อหาแว่นตากันที่ร้านเสียเกต นะพี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้วัดท่ากระบือของเรา กำลังพัฒนานะพี่น้องนะก็จะต้องใช้เงินใช้ทองกันมากมายนะก็ขอฝากสู่อ้อมใจพี่น้องทุกท่าน ต้องการบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน หรือว่า จะบริจาคทรัพย์กันเป็นจำนวนมากขอแนะนำพี่น้องไป ติดต่อสอบถามได้ กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องวัตถุมงคล เพื่อจะได้ทำบุญทำกุศล นะให้กับทางวัดท่ากระบือแล้วเนี่ย ไปติดต่อสอบถามกันได้นะขอฝากสู่อ้อมใจพี่น้องทุกท่าน พี่น้องที่เคารพครับ อย่าลืมพรุ่งนี้นะ วันนี้พี่น้องมาแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ มาร่วมทำบุญถวายให้กับ หลวงพ่อท่านพระครูสิริสาครธรรมเจ้าวาดวัดท่ากระบือพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของท่าน นะเรียนเชิญด้วยความเคารพจ้ะ นะจะดูมหรสพให้มีความสุขต้องมาที่วัดท่ากระบือ เอาละครับศูนย์ประชาสัมพันธ์ก็ลาพี่น้อง ในวันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้องทุกๆท่าน ไว้พบกันใหม่ ในรายการขายปลา วันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ที่พระนิมนต์แขวนไว้เท้าครับ ด้านจะอยู่ด้านในที่กุฏิพระนะครับ มาแล้วครับเชิญนะครับพี่น้องวันนี้ นำไปเวียนพระได้ที่พระพุทธมงคล ครับมีทั้งหน้าวัดหลังวัด ครับอย่างไรก็ช่วยทำบุญ ครับเป็นค่าบริการศักดิ์สิทธิ์ ครับ ครับก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่ากระบือนะ มากมายที่จะ นำอำนวยอวยพรใจให้พี่น้องผู้ที่ไปกราบไหว้สักการะ ก็จะมีความเจริญ รุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับ